สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง FC เช้านี้ก็มาเล่นกับน้องบัวหลวงนะครับ หลังจากทำภารกิจเรียบร้อยแล้ว ปล่อยควายออกไปกิน วันนี้มีฝุ่นข้าวโพดนะครับไปกินน้ำไปเล่นน้ำ นี่เช้านี้ก็เอาบัวหลวงมาฝากพี่น้อง บัวหลวงเป็นควายที่เกิดเมื่อวาน 11:10 น.พี่น้องครับ 11:10 น.เกิดมาก็ พาความยาวแข้งขา หน้าตาใหญ่โตมาเลยครับเนี่ยดูดิหัวอย่างกับตัวผู้เลย หัวโหนกนูโหนกมากเขามีแล้วนะครับมีเขาแล้ว นะดูหน้าตาเขานะครับ เป็นควายที่แข้งขายาว นะสูงเป็นเมตรสูงเกือบเมตรเลยมั้งเนี่ยครับผมไม่ได้วัดนะ ไม่ได้วัดแต่ก็ เกิดมาก็โชคดีว่าเมื่อวาน น้องเก่ง มาส่งฝุ่นข้าวโพด แม่ไม่สามารถจะเบ่งลูกออกได้นะครับ พิจารณาแล้วก็เบ่งได้นะแต่ว่าคงจะต้องใช้เวลานาน ก็เลยต้อง ช่วยคลอดนะน้องเก่งช่วยดึงออกให้ แต่ดึงก็ไม่ได้ยากอะไรครับดึงก็ไม่ได้ยากไม่ได้ผูกเชือกอะไรนะตอนแรกก็ว่าจะผูกเชือกมาพี่น้องไปดูคลิปย้อนหลังได้ ตอนแรกว่าจะผูกเชือกแต่ทำไปทำมาบอกเก่งดึงกับมือเลย แต่ตัวใหญ่นะครับด้วยความตัวใหญ่ก็ทำให้ พอดึงขาออกมาแล้วหัวออกมาแล้วก็ห้อยอยู่ตั้งนานนะพี่น้องห้อยอยู่เป็น 3-4 นาทีเลยกว่าจะหลุดเองได้ ผมก็ไม่ได้ดึงช่วยนะปล่อย เมื่อวานนี้พี่น้องไปดูนะครับมีน้ำคร่ำออกจากปากมาเป็นน้ำใสๆออกมาโอ้โหเยอะมากนะครับถ้าไม่ได้ช่วยคลอดไม่ได้ทำแบบนั้นคงจะสำลักน้ำคร่ำนะคงจะไม่แข็งแรงครับ อันนี้เขาเกิดมาเนี่ย ประมาณสัก15 นาทีได้นะครับ15 นาทีไม่เกินนั้น นางก็ลุกกินนม แม่เนี่ยเมื่อวานนี้คัดมากนะครับคัดเต้านมใหญ่เมื่อคืน บัวหลวงกินนมทั้งคืนเลยพี่น้องผมตื่นขึ้นมาประมาณ 3-4 รอบเมื่อคืนเนี่ยครับบัวหลวงเห็นบัวหลวงกินนมแม่ทั้งคืนเลยจากเต้านมที่คัดใหญ่ๆนะครับตอนนี้แห้งเหี่ยวหมดเลย แม่ก็ใจดีครับยืนให้ลูกกินนม แม่นี่น่ารักมากเลยครับรักลูกหวงลูกมาก ยืนให้ลูกกินนมตลอด ลูกเขาก็ใช้ขี้แม่ทาสะดือส่วนแม่ก็เจ๊ปิ๋วล้างมดลูกไปเรียบร้อยเมื่อวานพี่น้องเห็นเนาะ ที่พี่น้องเห็นนะครับ ล้างแล้วก็ จะเฝ้าพิจารณาอีกสัก5 วันนะครับ5 วันก็จะดูว่าถ้าน้ำเมือก ออกมาไม่สวย นะมีน้ำเมือกไม่สวยก็เดี๋ยวเราจะล้างซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับจะล้างซ้ำอีกสักครั้งหนึ่ง ครั้งแรกเราล้างไป400 ซีซี เดี๋ยวพอครั้งที่สองถ้าเกิด น้ำเมือกออกมามีเมือกขุ่นมีเมือกปนเลือดออกมาก็ เราจะล้างอีก300 ซีซีจบเลยครับแต่ปกติแล้วล้างครั้งแรกแล้วก็ไม่ค่อยได้ซ้ำแล้วนะครับพี่น้องไม่ค่อยได้ซ้ำแล้วก็ปล่อย มดลูกก็จะหายเลยแต่ถ้าเพื่อความชัวร์เนาะเพื่อความชัวร์เราก็ล้างซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งถ้าไม่กลัวเปลืองยา นะของผมนี่เดี๋ยวก็ผมจะไม่อยู่ผมก็จะให้น้องเบิร์ตล้างซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นการดูแลสุขภาพเพื่อความชัวร์เดือนหนึ่งก็จะ เหนี่ยวนำแล้วครับ เดือนหนึ่งก็จะเหนี่ยวนำรอบนี้ผมจะผสมเทียม นะรอบนี้ผมจะผสมเทียมยอดราชันนะครับผสมเทียมยอดราชันถ้าได้ลูกยอดราชันสักตัวหนึ่งตัวนี้เป็นลูกของเจ้ากำปั้น กำปั้นนี่เป็นลูกหลานใบหยกนะครับส่วนแม่เขาก็เป็นสายเพชรอุดร ออกมากำปั้นให้ลูกสวยมากครับของน้องตี เป็นควายน้องตีศรีสะเกษนะครับ กำปั้นเป็นควายดำแต่ให้ลูกกับแม่เผือกนี้ออกมาเผือกสวยนะครับให้ลูกกับควายดำให้ลูกกับกำไรก็ยาวแข้งขายาวกำปั้นเป็นควายเตี้ยๆนะครับสูง140กว่าๆหรือ150ตรงนี้แหละครับตอนนี้ไม่ได้อยู่กับผมเป็นปีแล้วก็จะ อาจจะสูงขึ้นอีกเยอะหน่อยหนึ่ง แต่กำปั้นก็ให้ลูกที่นี่2ตัว กับน้องกำไรกับเนี่ยแล้วก็บัวทองเนี่ยครับ ให้ลูกไม่ผิดหวังเลยพี่น้องแข้งขายาวเหมือนกับควายดาราเลยนะ ให้ลูกเหมือนกับควายดาราเลย พี่น้องอาจจะถามว่าอ้าวแล้วอาจารย์ฉีดยาอะไรบ้างไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย นะผมทำพยาธิก่อนคลอดเมื่อวันที่19ตุลาคมนะครับ19ตุลา ทำพยาธิก่อนคลอดมาเดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆเกือบ2เดือนนะตีว่า2เดือนก็แล้วกัน เนี่ยก็ แข็งแรงอย่างเงี้ยพี่น้องดูสิครับแข็งแรงโอ้ลุกขึ้นมา อันนี้เขานอนนะจริงๆแล้วเมื่อเช้านี่วิ่งคึกเลยนะครับวิ่งรอบคอกเนี่ยวิ่งให้คลึกหมด ผมเอาไว้ไม่นานนะเดี๋ยววันที่23พรุ่งนี้ เมื่อวาน21เนาะ23วันที่24ครับ24ผมก็จะปล่อย ให้เขาออกไป เล่นกับเพื่อนๆแล้วครับแต่ไม่ขังแล้ว เนี่ยเพราะเขาแข็งแรงมากครับเป็นควายแข้งขายาวแต่แข็งแรงเร็วปกติควายแข้งขายาวจะลุกช้า เนาะแต่ตัวนี้ สำหรับน้องบัวหลวงนี่ ใช้เวลาแค่ประมาณ15นาทีเองนะครับหลังจากคลอดมาเพราะเราไม่ได้ดึงแรงนะดึงนิดเดียวเองก็ออกแล้ว เนื่องจากแม่เขามีประสบการณ์การคลอด มา4ครั้งแล้วอวัยวะเพศอะไรต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้างจะเซ็ตตัว ไม่มีการฉีกขาดเลยนะครับไม่มีการฉีกขาดแม้แต่นิดเดียวเขายืดหยุ่นอวัยวะเพศยืดหยุ่นได้ดีมาก แล้วเขาเป็นควายที่เลี้ยงลูกดีมากนะนมนี่คัดดี นมนี่เยอะมากนะครับ เนี่ยพี่น้องดูนะ ฝากไว้ด้วยเป็นควายที่ผมจินตนาการอยากจะได้แบบนี้ครับพี่น้องอยากจะได้แบบนี้ ผมอยากจะได้ควายเผือกเป็นแม่พันธุ์สวยๆสัก5แม่ แต่ตอนนี้ผมมี2แล้วนะครับที่สวยๆก็มีออมบุญแล้วก็บัวหลวงเนี่ยครับเป็นรุ่นพัฒนาส่วนแม่เขาเนี่ยผมก็ถือว่าผมซื้อมา ด้วยความถูกใจด้วยความถูกอกถูกใจก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเป็นควายไม่ได้สูงนะ135นะครับ135เอง นะแต่ผมชอบตรงที่ว่านางให้ลูก กับควายดำเผือกให้ลูกกับควายเผือกก็เผือกไม่เอาสิไม่มาเลียป้าเกลือก็มีกิน นะเกลือก็มีกิน นะขั้นตอนรายละเอียดการดูแลการคลอดเนี่ยพี่น้องไปดูย้อนหลังได้นะครับผมลงไว้แล้วเมื่อวานนี้มันระบบมันติดขัดลงไม่ได้แต่วันนี้ผมลงไว้ให้พี่น้องหมดแล้วนะครับระบบดูย้อนหลัง นะโชคดีปีใหม่เลยครับเนี่ยโชคดีส่งท้ายปีเก่าได้ลูกสาวเผือกตามจินตนาการเป๊ะเลยพี่น้องผมอยากได้แบบนี้ครับอยากได้สูงสูงยาวๆน้อง บัวหลวงเนี่ยสูงยาวแล้วอนาคตแม่เขานมดีอย่างนี้เราเชื่อขนมกินได้เลย ตามประวัติการให้ลูกของบัวทองให้ลูกสวยทุกตัวแม้ตัวผู้หรือตัวเมียก็สวยหมดนะครับพี่สาวเขาบัวเงินก็ไปอยู่กับน้องแจ็คที่แม่สอด ตัวนั้นก็ให้ลูกแล้วสวยมากเหมือนกัน นะมีพี่ชายอยู่นครชัยศรี บัว ตัวนั้น บัวเงิน ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่ก็สวยนะตัวนั้นก็สวย นี่สำหรับบัวหลวงนี่สวย สวยตามจินตนาการเลยพี่น้องดูสิ ผิวพรรณนี่สวย นี่ พี่ชายเขาก็มาเฝ้าทั้งคืนนะครับเนี่ย แม่ก็หวงแต่เจ้านี่ไข่ขาวรักน้องมาก ผมถ่ายคลิปไว้แต่มันเป็นคลิปไม่ชัดกลางคืน ผมเป็นห่วงนึกว่าไข่ขาวจะมากัดน้องจะมากัดหูกัดอะไรกัดหาง ไม่ครับไข่ขาวมาเลีย ไข่ขาวเลียน้องแล้วก็นอนกับน้อง ผมถ่ายคลิปว่ามันมืดเมื่อคืนเนี่ยเสียดายมากเลยนะแต่เดี๋ยวก็ได้เห็นนะครับเพราะไข่ขาวเนี่ยผูกพันกับ บัวหลวงมาก ผมเพิ่งเห็นเนี่ยครับหมาที่มานอนกับควายนอนเฝ้าควายทั้งคืนนะแต่บัวทองเขาไม่ค่อยยอมไล่ขวิดไล่ตะเพิด แต่บัวขาวก็มีความพยายามสูงมากเป็นความผูกพันระหว่างสายพันธุ์ข้ามสายพันธุ์เนาะ โอเคนี่พี่น้องดูดิหูเหอยาวดูหูใหญ่ ควายเกิดใหม่เท่ากับควาย1 เดือนเลยนะฮะ ไม่ได้ยอนะครับไม่ได้ยอไม่ได้เชียร์ควายตัวเองแต่ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้ผมก็จะมีแม่ควายเผือกในอนาคต ที่ ตามจินตนาการเป็นระดับขั้นตอนไปนะอีกไม่นาน นะพี่น้องอีกไม่นานเราก็จะมี การพัฒนาควายเผือกของซันดาฟาร์มไปอีกระดับหนึ่งนะฮะไปอีกระดับหนึ่ง โอเคครับสวัสดีครับ